เพื่อนๆรู้ใช่ไหมครับว่าการปลดล็อกตัวละคร Kameo จากเกม Mortal Kombat 1 เนี่ยมีวิธีปลดล็อกด้วยกัน 2 วิธี โดยวิธีที่ 1 ใช้ตังค์ซื้อมันครับ ก็ใช่ครับ ง่ายๆอย่างนั้นแหละ แค่ต้องมีตังค์วิธีที่ 2 การอัพเลเวลโปรไฟล์ครับ โดยการอัพเลเวลโปรไฟล์เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำได้หลายวิธีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในโหมดของ Tower โหมด Invasion และโหมดออนไลน์ครับ โดยโหมดออนไลน์เนี่ยจะให้ผลลัพธ์ในการอัพเลเวลโปรไฟล์ของเพื่อนๆเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องชนะการต่อสู้นะครับ ซึ่งพอเพื่อนๆมีเลเวลโปรไฟล์ถึงเลเวลที่กำหนดเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถปลดล็อกตัวละคร Kameo ได้ครับ โดยเลเวล 5 จะปลดล็อกตัวละครสกอร์เปียนครับ เลเวล 10 ปลดล็อกตัวละครซับซีโร่เลเวล 15 ปลดล็อกตัวละครคุงลาว เลเวล 20 ปลดล็อกตัวละครชูจินโกะ และเลเวล 25 ปลดล็อกตัวละครโมทาโร่ครับ ส่วนตัวละคร Kameo ที่นอกเหนือจาก 5 ตัวละครนี้นะครับ จะไม่สามารถอัพเลเวลโปรไฟล์เพื่อปลดล็อกตัวละครได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องซื้อ DLC แยกเท่านั้นครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเผื่อยังไม่รู้ไง ก็เลยมาบอก